手段を選ばず、
มันคือภารกิจของกลุ่มแฮงแมน
命も栄誉も惜しまず、
ที่จะต้องปกป้องประชาชนชาวอีเรีย ไม่ว่าจะใช้วิธีการที่ชอบธรรมหรือไม่ก็ตาม
イリアを守る。それが吊るし人の使命。
โดยไม่คำนึงถึงชีวิตและเกียรติยศ และนี่ก็คือคำสาบานของข้า
そして私、
นามของข้าคือซาฟิยาฟาตินา
サフィア・ファティナの誓いでもあった。
หากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
あなたがこの世界を変えたいのなら、
ขอให้ข้าได้เดินเคียงข้างท่านด้วยเถอะ
手を携えていきましょう。
ซาฟิ ยาผู้บัญชาการสูงสุด
Safiyyah is a decisive top commander of the Hanged Men.
ของกลุ่มแฮงแมนผู้มีความ เด็ดเดี่ยว
Her trait, Thorny Rose,
skill trait ของเธอ Thorny Rose จะทำการแปะ Hangman Mark
applies the Hanged Man's Mark to enemies within range at the start of each turn.
เอาไว้ที่ ศัตรูในระยะตอน ต้น turn เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่
When attacking marked enemies, Safiyyah deals extra damage and heals herself through Life Steal.
มี Hangman Mark เธอจะทำการสร้าง Extra Damage แล้วก็ ทำการดูดเลือด
Her reaction skill,
Reaction ของ เธอ Blade Chase จะทำการโจมตีเสริมเป็น
Blade Chase,
Assisting Attack
allows her to launch an assisting attack on marked enemies nearby.
ใส่ศัตรูที่มี Hangman Mark ในระยะ
The support skill Shadowless Blade lets Safiyyah deal damage and apply Vulnerable to all enemies within range after dodging an attack,
Support Skill Shadowless Blade จะทำการสร้าง damage แล้วก็แปะ debuff Vulnerable ให้แก่ศัตรูทั้งหมดใน ระยะหลังจาก ทำการหลบหลีกการโจมตีเรียบร้อยแล้ว
while also recovering energy for herself.
และทำการฟื้นฟู Energy Gauge
Her skill, Anti-Espionage Order, summons a Hangman agent behind the target,
Skill Anti Espionage Order จะ ทำการ summon Hangman Agent ด้านหลังศัตรู โดยจะ ทำการดึง status ส่วน
inheriting certain attributes from her.
หนึ่งมาจากตัวเธอ
This agent can apply the Hangman's Mark to enemies and switch positions with allies.
หลังจากการ summon Hangman Agent จะ ทำการแปะ Hangman Mark แล้วก็มีความสามารถในการ สลับที่กับพันธมิตรเราได้
If the Hangman agent is eliminated,
ถ้า Hangman Agent ถูกกำจัดก่อนตายจะ ทำการสร้าง
it deals AoE damage to nearby enemies and inflicts random debuffs.
damage เป็น AoE รอบตัวให้กับ ศัตรู แล้วก็แปะ debuff แบบ random
Safiyyah's unique instant skill,
Unique Skill Tactic Adjustment
Tactic Adjustment,
จะทำการเปลี่ยน role ของตัวเธอ
allows her to take on the role of a selected target
เองให้เป็นแบบ เดียวกับเป้าหมายที่เราเลือก พร้อมทั้งแปะ buff Disguise แก่ตัว
and apply Disguise to herself.
เธอเอง
This reduces incoming damage and increases her movement,
ที่จะลด damage ที่ได้รับลง พร้อมทั้งเพิ่ม movement ระยะการ เคลื่อนที่ ที่จะช่วยเพิ่ม กลยุทธ์ในการเล่นอีกมากมาย
offering more tactical choices in battle.
วิกฤตหรือโอกาสก็เป็นแค่เรื่องจิตใจภายในหรือร่างกายภายนอก
ピンチとチャンスは表裏一体。
นี่ก็เป็นแค่การสะสมความแข็งแกร่งเพื่อรอคอยโอกาสครั้งใหม่
これも力をつけるいい機会。
สนใจจะตามมาดูด้วยกันไหมล่ะ
一緒に行ってみるのはどう？
Safiyyah ตัวละครใหม่สาย Seeker เมื่อต้น turn จะทำการสุ่มแปะ debuff Hangman Mark แก่ศัตรูตั้งแต่ 1-2 ตัว ในระยะ 4-6 ช่องรอบตัว เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มี Hangman Mark จะทำการสร้าง damage เพิ่มเติม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ HP ของศัตรู แต่จะไม่เกินค่า max พลังโจมตีกายภาพของตัวนาง และมีการดูดเลือด lifesteal เพิ่มเติมเฉพาะ damage พิเศษนี้เท่านั้น Tactic Adjustment จะทำการเปลี่ยน role ของเธอ ให้เป็นแบบเดียวกับเป้าหมายที่เราเลือกในระยะ ซึ่งได้แก่ Defender Breaker Seeker Watcher แล้วก็ Destroyer สกิลนี้เป็นสกิล Instant จึงสามารถใช้ได้ก่อนที่เธอจะทำการโจมตีใน turn นั้นๆด้วย Hangman Commander สกิลออร่าที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆในทีมนะครับ ที่โจมตีใส่ตัวที่มี debuff Hangman Mark Shadowless Blade สกิล support ที่ช่วยทำให้นางมีความสามารถในการ dodge หลบหลีกสกิล Single Target เป้าหมายเดี่ยวได้ กี่ครั้งก็ได้ภายใน1 turn หลังจากหลบหลีกสำเร็จจะทำการเคาน์เตอร์กลับด้วยสกิล AOE ระยะค่อนข้างกว้างใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะ พร้อมทั้งแปะ debuff Vulnerable เพิ่ม damage ที่ทำต่อศัตรูตัวนั้นมากขึ้น แล้วก็ทำการ Recovery Energy Gauge Anti Espionage Order จะเป็นสกิล summon ที่ทำการเรียก Hangman Agent ลักษณะคล้ายกับตัวละคร Stinger ออกมา ที่ด้านหลังของศัตรูแต่ถ้าเกิดด้านหลังนั้นมีสิ่งกีดขวางอยู่ ก็จะทำการ summon เป็นด้านข้าง พร้อมทั้งดึงค่า status มาจำนวน 85%ทั้งพลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็ HP ในจังหวะเดียวกับการ summon จะทำการแปะ Hangman Mark แก่ศัตรูตัวนั้นๆ พร้อมทั้งแปะ debuff ลดพลังป้องกันกายภาพ และลดพลังป้องกันเวท Hangman Agent เป็น summon unit ที่คุณสามารถ control ได้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งมีสกิลพิเศษในการสลับที่กับพันธมิตรของเราได้ 1 ตัว และเมื่อโดนสังหารก่อนที่เจ้าตัวนี้จะหายไปนะครับ จะทำการเปลี่ยนตัวเองเป็นระเบิด สร้าง damage แก่ศัตรูรอบตัวพร้อมทั้งแปะ debuff ด้วย Safiyyah จึงเป็นตัวละคร Seeker สาย summon ที่มีความสามารถในการ support ทีมได้ดีมากๆ ความสามารถที่โดดเด่นของเจ้า Safiyyah นะครับจึงไม่ใช่ตัวละครที่สร้าง damage ได้สูงมากๆจากเหตุเป็นทุนเดิม แต่เป็นการตั้งรับเพื่อสวนกลับแก่ศัตรูจำนวนมาก อีกทั้งยังมีความสามารถ reaction นะครับพิเศษ ที่ช่วยโจมตีเสริม Assisting Attack แก่เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย และตัวละคร Hangman Agent เองก็มีความสามารถหลากหลายช่วยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ และถึงแม้เจ้า Safiyyah จะมีสกิลในการเปลี่ยนธาตุ Tactic Adjustment เปลี่ยน role ได้ทั้ง 5 ธาตุก็ตาม แต่ในสนามรบจริงคุณหาโอกาสในการใช้สกิลนี้ยากมากๆ เพราะว่าคุณต้องหาศัตรูนะครับ2ตัวที่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เป็น counter role แก่กันถึงจะใช้งานได้ดี และใช้งานไม่ได้กับบอสเพราะว่าบอสไม่มี role นั่นเอง ข้อมูลเบื้องต้นของ Safiyyah ก็จะประมาณนี้ ส่วนข้อมูลแบบเชิงลึกนะครับ สกิล rank อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาพบกันอีกทีก็จะเป็นการเปิดกาชาในวันที่ 11 ตุลาเวลาประมาณ 5 ทุ่ม และข้อมูลรีวิวฉบับเต็มในวันถัดไปวันที่ 12 ตุลาคมสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ